สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ต้อมจะมาพูดถึงยาอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือยาฆ่าเชื้อรานะครับ ถามว่าจำเป็นต่อข้าวไหม เราต้องป้องกันไหม อันนี้คือจำเป็นมากครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สภาพอากาศแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนก็ปรับสภาพไม่ได้ข้าวก็เหมือนกันครับ เขาก็ปรับสภาพไม่ได้นะครับ ยามีอยู่สองแบบ ต้อมจะแบ่งแบบนี้นะครับ เป็นตัวที่แบบดูดซึมกับไม่ดูดซึมนะครับ มีความแตกต่างกันยังไงนะครับถ้าเราใช้เพื่อป้องกันรักษานะครับ เราใช้ตัวที่ว่าไม่ต้องดูดซึมนะครับ แต่ถ้าเขาเป็นแล้วแล้วเราไปฉีดนะครับ อันนี้เราต้องเลือกตัวที่ว่าดูดซึมเข้าไปในต้นข้าวนะครับ ยาดูดซึมไม่ดูดซึมทั้งสองประเภทนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วช่วยรักษาแบบไหนนะครับ ต้อมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวไม่ดูดซึมนะครับ ตัวไม่ไม่ดูดซึมถ้าเราฉีดเข้าไปแล้วเขาจะช่วยแค่เคลือบใบเคลือบต้นนะครับ เคลือบต้นข้าวเขาจะไม่แทรกแทรกซึมเข้าไปในต้นข้าวนะครับ ยาประเภทนี้ เขาจะเหมือนอ่าแค่ว่าเป็นเกราะคุ้มกันนะครับ คือถ้ามีเชื้อราเนี่ยเชื้อราเข้าไปเนี่ยยาตัวนี้พ่นไปก็จะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ จะช่วยน้อยมาก ยาที่ใช้ที่ว่าต้อมเคยใช้นะครับ เคยใช้มาแล้วนะครับ ก็จะมีตัวแคปแทน โฟมิแนม วาลิด้านะครับแมนโคเซฟนะครับส่วนยาอีกอ่าอีกชุดหนึ่งก็คือแบบแบบดูดซึมนะครับ แบบดูดซึมนี่เป็นประเภทที่ว่าฉีดเข้าไปแล้วเขาจะแทรกซึมเข้าไปในใบข้าวเข้าไปในต้นต้นข้าวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นยาในการรักษาซะมากกว่า คือถ้าแบบเป็นเยอะแล้วหรือแบบ เป็นเชื้อราแล้วเราค่อยฉีดตัวนี้นะครับ ยาที่ใช้อยู่ก็จะมีที่ว่าต้อมได้ใช้นะครับ คาเบนาซิมนะครับ คาซูกัมไมซีนนะครับ ไทโอฟาเนตนะครับ ไอโซโฟลีเลนนะครับ เป็นยาที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือว่าเป็นยาที่ต้อมเคยได้ใช้นะครับ ถามว่ายาเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดนะครับ ยาที่ว่าช่วยการรักษาเกี่ยวกับ เชื้อรานะครับ เป็นเชื้อราเพราะว่ามันมีหลายตัวต้อม นำแค่ว่าตัวที่เคยใช้ลองใช้มาถามว่าดีหรือเปล่าก็พอใช้ได้ แต่ต้อมเปลี่ยนยาไปเรื่อยนะครับ ถามว่าทำไมจะต้องเปลี่ยนยาไปเรื่อย เพราะบางทีอ่ะ ใช้ยาแต่ตัวเดิมๆนะครับ เขาก็อยู่แค่เดิมๆ บางทีก็แก้ไม่หาย บางทีก็หายปีนี้หายปีหน้าไม่หายเงี้ย ต้อมก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาใช้ตัวเก่าที่เราเคยใช้นะครับ ถามว่าเชื้อราเนี่ยถ้าเขาได้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยความเสียหายเยอะมากเลย เพราะว่าถ้าเขาได้ลงตรงไหนแล้วเป็นตรงไหนแล้วเนี่ยความสมบูรณ์ของต้นข้าวก็จะไม่มีนะครับ ก็จะน้อยต้นข้าวก็ใบก็จะ ทำการอ่า สังเคราะห์ด้วยแสงไม่ได้นะครับ เขาก็จะยุบลงไปในที่สุดนะครับ วันนี้ต้อมก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องยาเชื้อรานะครับ เขามีสองประเภทและการใช้งานที่แตกต่างกัน ถ้าเราใช้ถูกหลักถูกวิธี ใช้ตัวยาที่ว่าถูกนะครับ ต้นข้าวของเราก็จะฟื้นขึ้นมา แต่ถ้าเราไปไปฉีดตัวที่ว่าเขาเรียกว่า มันมันไม่ถูกทางอะครับ มันก็จะแก้ไม่หายอย่างเช่น อย่างเราไปฉีด คือเขายังไม่เป็นแต่เราไปฉีดดูดซึมไว้อย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้ามันเป็นไปแล้วเราแค่ไปฉีดยาแค่ว่าไม่ให้ดูดซึมเข้าไป มันก็รักษาไม่หาย ดังนั้นการฉีดยาแต่ละครั้งเราควรศึกษาก่อนนะครับ ว่ายาตัวเนี้ยเหมาะกับฉีดไปแล้วจะช่วยได้ไหมหรือว่าจะป้องกันได้ไหมนะครับ วันนี้ต้อมก็มาให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เคยได้ใช้ยาตัวนี้มานะครับ ชุดนี้คือเป็นชุดยาที่ว่าเคยใช้นะครับ ไม่ใช่ว่ายาเขามีเท่านี้นะครับเขามีเยอะมากเลย ยิ่งช่วงสมัยนี้ขึ้นมาเขาก็ผลิตขึ้นมาเยอะแยะไปหมดก็ตามไม่ค่อยทันนะครับ เอาตัวที่ว่าต้อมเคยใช้ก่อนเนาะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ต้อมก็ขอฝากพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ